ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบ หลินเทียนได้หันมองไปทางบรรพบุรุษตระกูลไปด้วยสีหน้าที่ดูถูก ก่อนที่เขาจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เยาะเย้ยว่า บ่มเพาะพลังมาจนถึงจุดนี้ได้ แต่กลับใช้ลูกหลานมาข่มขู่ข้างั้นหรือ ช่างน่ารังเกียจดีแท้ เจ้าว่าอะไรนะ สีหน้าของบรรพบุรุษตระกูลไปถึงกับตกต่ำลงโดยทันที หลังจากที่ปฏิกิริยาของหลินเทียนเริ่มลามปามขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นใช้คำว่าน่ารังเกียจกับเขาหลินเทียนได้เสียออกมาอย่างเย็นชา ก่อนที่เขาจะพุ่งผ่านร่างของบรรพบุรุษตระกูลไปไป ด้วยทักษะย่างก้าวแห่งสวรรค์ เพื่อพุ่งออกไปยังประตูมิติที่อยู่ห่างออกไป เขาได้บอกกับไปเฉียวเอาไว้แล้วว่า ว่าจะต้องเอาไปจีฉีกลับออกไปด้วยให้ได้ ส่วนเจ้าควรจะภาวนาว่าข้าจะสามารถรอดกลับมาได้ภายในเจ็ดวันหรือไม่ เขาได้พูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ความเร็วของเขาสูงมากทำให้เขาพุ่งผ่านออกไปยังดินแดนทดสอบที่อยู่ห่างออกไปด้วยความเร็วที่สูงมาก ที่ด้านหลังประตูมิตินั้นอัดแน่นไปด้วยพลังทำลายมากมายที่สามารถฉีกทุกสรรพสิ่งได้ ดังนั้นหลินเทียนจึงได้ใช้อาวุธเต๋าปกป้องร่างกายของเขาเอาไว้ โดยทำให้พลังทำลายนั้นหายไป หลังจากที่ผ่านไปได้ประมาณสิบลมหายใจ หลินเทียนก็ได้แต่สั่นสะท้าน หลังจากที่เขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของมิติโดยรอบ เมื่อมองออกไปยังทิศทางด้านหน้าแล้วเขาก็พบกับแผ่นดินแห้งแล้งอันกว้างใหญ่ไพศาล ท้องฟ้าที่อึมครึม และเศษซากต้นไม้ที่ไร้ซึ่งชีวิตเต็มไปหมด แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความจริง และก็เป็นเพียงภาพมายาเท่านั้น นี่คือดินแดนทดสอบงั้นหรือ หลินเทียนได้ขมวดคิ้วของเขาโดยทันที เขาได้หันมองออกไปรอบๆ ก่อนที่เขาจะไม่พบกับอันตรายใดๆ รวมถึงร่างของไปจีฉีด้วยเช่นเดียวกัน ไอ้เจ้าหัวหมูนั่น มันเดินเข้าไปด้านในแล้วงั้นหรือความเร็วสูงมากเสียด้วย เขาคิดอยู่ภายในใจ เขาหยุดพักด้วยความลังเล ก่อนจะพุ่งต่อไปยังแผ่นดินใหญ่อันแห้งแล้ง ในทุกๆก้าวที่เขาก้าวไปยังแผ่นดินอันกว้างใหญ่นี้ ก็จะทิ้งรอยเท้าเอาไว้ และหลังจากนั้นไม่นาน มันก็จะสลายหายไปอย่างช้าๆ ไม่ใช่เพราะว่ามันถูกกลบไปด้วยกลุ่มทราย แต่มันเหมือนกับภาพมายาที่สลายหายไปเท่านั้น หลินเทียนได้ขมวดคิ้วของเขาเข้าหากัน ระหว่างที่ก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆ ณ ตอนนี้เองมีเสียงคำรามอย่างดังถูกส่งออกมา พร้อมทั้งฟาดฟันก็ใส่หลินเทียนอย่างรวดเร็ว คลื่นกระบี่ที่มีความยาวกว่าสามฟุต กว้างหนึ่งนิ้ว ที่อัดแน่นไปด้วยแสงเจิดจ้ารุนแรง ถึงขั้นเกือบจะฉีกมิติโดยรอบออกเป็นชิ้นๆ นี่มันอะไรกัน หลินเทียนถึงกับผงะไป เขาเคยเห็นทักษะนี้มาก่อน ตอนที่สู้กับไปจีฉี ซึ่งมันถือเป็นทักษะวิทยายุทธพื้นฐานของเคล็ดวิชาหมดศรัทธาพระเจ้า แต่คลื่นกระบี่ตรงหน้าของเขา มันแข็งแกร่งกว่าตอนที่ไปจีฉีใช้ในตอนที่อยู่ในสุสานกระบี่กว่าสามเท่า และอดทำให้เขาประหลาดใจไม่ได้ ยังไงก็ตาม เขาในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าตอนที่อยู่ในสุสานกระบี่มาก ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นต้องสนใจเรื่องคลื่นกระบี่เหล่านี้ เขาได้ยกมือขวาขึ้น พร้อมทั้งคว้ามือออกไป จับคลื่นกระบี่เอาไว้ และบดขยี้โดยทันที ณ ตอนนี้คลื่นกระบี่แบบเดียวกัน ได้ฟาดเข้าใส่ทางเขาอีกครั้ง หลินเทียนได้ยกมือของเขาขึ้น บดขยี้คลื่นกระบี่เหล่านั้นอีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้เขาได้ทำลายมันไปแล้วนับสิบครั้ง แต่มันก็ยังถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน แม้ว่าเขาจะพยายามเดินลึกเข้าไปในป่ามากขึ้นเท่าไหร่ แต่ทุกๆก้าวที่เขาก้าวออกไป ก็ยังถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นกระบี่มากมายอยู่ดี คลื่นกระบี่อันคมกริบที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างสูง ได้ฟาดฟันเข้าใส่ทางเขาไม่หยุดหย่อน หลินเทียนในตอนนี้ได้ขมวดคิ้วของเขา ขณะที่เขาพยายามเบี่ยงหลบคลื่นกระบี่เหล่านี้ พร้อมทั้งครุ่นคิดไปในเวลาเดียวกัน หลังจากนั้นประมาณสิบลมหายใจ เขาก็พลันตระหนักได้ถึงบางสิ่ง หรือว่าเขาได้สรรสร้างทักษะแบบเดียวกันออกมา และกระแทกเข้าใส่คลื่นกระบี่ที่กำลังพุ่งเข้ามา คลื่นกระบี่เหล่านั้นได้แตกสลายออกพร้อมๆกัน หลินเทียนในตอนนี้ยังคงยืนอยู่กับที่ ก่อนที่เขาจะพบว่ามันไม่มีการโจมตีของคลื่นกระบี่นั้นถูกส่งออกมาอีกแล้ว และทำให้เขาสามารถเดินต่อไปด้านหน้าได้ และเมื่อเขาเดินออกไปได้ประมาณสิบลมหายใจ ภาพรอบตัวของเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้ง ดูเหมือนว่าจำเป็นต้องรับการโจมตีด้วยทักษะแบบเดียวกัน จากเคล็ดวิชาหมุดศรัทธาพระเจ้าสินะ เขาได้พูดกับตัวเอง เมื่อคิดได้ถึงจุดนี้แล้ว เขาก็พลันรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก ที่ตัวเองได้ครอบครองทักษะการสรรสร้างสวรรค์ขึ้นมา สามารถใช้ทักษะเทวะได้ทุกทักษะ ทักษะวิทยายุทธและอื่นๆได้ทั้งหมด ไม่งั้นแล้วก็คงจะเป็นปัญหามากแน่ๆ เขายังคงก้าวเดินต่อไป ก่อนที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับทักษะวิทยายุทธธรรมดาที่ถาโถมเข้าใส่เขาอีกครั้ง เขาได้เบี่ยงหลบออกไปเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะใช้การสรรสร้างสวรรค์รับการโจมตีเหล่านั้นเอาไว้ด้วยทักษะแบบเดียวกัน ระหว่างทางเขาก็ได้เผชิญหน้ากับทั้งหมัด ฝ่ามือและคลื่นกระบี่มากมาย แต่ก็ผ่านมันไปได้ด้วยการใช้ทักษะการสรรสร้างสวรรค์เพื่อตอบโต้กลับไป ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษที่หนึ่งของตระกูลไปทิ้งทักษะทุกอย่างภายในเขตวิชาหมุดศรัทธาพระเจ้า ผนึกเอาไว้ในที่แห่งนี้ด้วยวิธีพิเศษบางอย่าง เพื่อขัดเกลาลูกหลานที่เข้ามายังสถานที่แห่งนี้ หลินเทียนได้แต่รู้สึกประหลาดใจ ก่อนที่เขาจะพูดต่อว่า ตัวเขาจะไปได้ถึงระดับไหนกันนะ อย่างน้อยๆก็น่าจะเขตแดนปลุกพลังละมั้ง เขาได้ส่ายศีรษะเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะเริ่มเดินต่อไปด้านหน้า พร้อมกับเผชิญกับการโจมตีมากมาย ที่เคยเห็นมาจากผู้คนตระกูลไป และก็ที่ไม่เคยเห็นอีกมากมาย ณ ตอนนี้เองที่ท้องฟ้าได้แยกออกเป็นสองส่วน ก่อนที่ฝ่ามือขนาดใหญ่จะกดทับลงมาอย่างหนักหน่วง ฝ่ามือนี้ค่อนข้างที่จะร้ายกาจเป็นอย่างมาก เพราะมันปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้กว่า สิบห้า เมตร ด้วยพลังทำลายที่ทำให้พื้นดินรอบข้างเกิดปีแตกและแยกออก นี่เป็นวิธีการขัดเกลาลูกหลานของบรรพบุรุษที่หนึ่งของตระกูลไปอย่างนั้นหรือ นี่มันกะจะฆ่าลูกหลานของตัวเองชัดๆ หลินเทียนถึงกับหมดคำพูดไปในทันที เขาตระหนักได้ว่ามันคือฝ่ามือไร้พระเจ้าของตระกูลไปที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายอันร้ายกาจ ถึงขั้นต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภาตอนปลายก็ต้องตกตายอย่างแน่นอน ยังไม่ทันได้ตั้งตัว เขาก็รีบใช้ทักษะการสรรสร้างสวรรค์เพื่อสร้างฝ่ามือยักษ์ขึ้นมาตั้งรับเอาไว้เหมือนกัน ตอนนี้อักขระข่ายอาคมสังหารและมีดสั้นทั้งหมดล้วนแต่ถูกเก็บกลับไป เพราะว่าด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ มันไม่สามารถสำแดงพลังออกมาได้อย่างเต็มที่ บุ่ม เขาได้ส่งฝ่ามือไร้พระเจ้าออกไปปะทะกับฝ่ามือที่กำลังฟาดลงมาจากฟากฟ้าอย่างจัง ฝ่ามือไร้พระเจ้าของเขาได้ส่งเสียงปีแตกออกมา ก่อนที่มันจะสลายหายไปจากการโจมตีที่ส่งลงมา และยังคงทำให้หลินเทียนได้แต่ผงาไป พร้อมทั้งหมุนวนพลังฉี และใช้ทักษะการสรรสร้างสวรรค์จนถึงขีดสุด เพื่อสร้างฝ่ามือแบบเดียวกันขึ้นมา และปะทะเข้าใส่อีกครั้ง ครั้งนี้ฝ่ามือที่อัดกระแทกเข้าใส่กัน ได้สลายหายไปในทันที หลินเทียนได้แต่ขมวดคิ้วของเขาเข้าหากัน เพราะว่าด้วยฝ่ามือไร้พระเจ้าที่ไม่ได้ถือว่าเป็นฝ่ามือที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลไป แต่กลับทำให้เขาต้องใช้พลังฉีไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับการโจมตีเอาไว้ แต่ทางข้างหน้านั้นมันจะต้องมีทักษะที่รุนแรงกว่านี้ถูกผนึกเอาไว้อย่างแน่นอน และทำให้เขาไม่สามารถขยับไปไหนได้อีก อีกอย่างคือเขาที่บุกมาอย่างที่แห่งนี้จะยากลำบากกว่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลไปคนอื่นๆ เพราะเขาสรรสร้างพวกมันขึ้นมาจากทักษะแห่งการสรรสร้าง ซึ่งแม้ว่ามันจะมีพลังทำลายที่ไม่ธรรมดา แต่ก็ยังด้อยกว่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลไปที่เป็นคนใช้ด้วยตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น แม้เขาและไปฉีฉีจะอยู่ในระดับเดียวกัน แต่ฝ่ามือไร้พระเจ้าของไปฉีฉีจะแข็งแกร่งกว่าสิ่งที่เขาสรรสร้างขึ้น ในเมื่อบรรพบุรุษที่หนึ่งของตระกูลไปได้ผนึกทักษะเหล่านี้เอาไว้ เพื่อขัดเกลาเหล่าลูกหลานของตัวเอง ก็แสดงว่ามันก็ต้องมีร่องรอยของการหมุนเวียนทักษะเทวะอยู่ณที่แห่งนี้ด้วย ข้าจะสามารถเรียนรู้มันได้ไหม เขาได้คิดอยู่ภายในใจ เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้แล้ว ดวงตาของเขาก็ได้เป็นประกายออกมา ก่อนที่เขาจะเดินต่อไปด้านใน เมื่อผ่านไปได้ไม่นาน เขาก็ได้พบกับร่างของทวยเทพนับพัน ที่แผ่กลิ่นอายที่ทรงพลังออกมาจนน่ากลัว หลินเทียนตระหนักได้ถึงทักษะเทวานี้ในทันที มันคือหนึ่งในทักษะหลักอย่างพันเทพฝ่ามือมายาของตระกูลไป ต้องพยายามเรียนรู้มัน เขาคิดอยู่ในใจ หลังจากนั้นเขาก็ได้ก้าวถอยกลับไป พร้อมทั้งพยายามหมุนวนเคล็ดวิชาหนึ่งวิญญาณสวรรค์ มันเป็นเพราะเคล็ดวิชานี้เกี่ยวข้องกับพลังวิญญาณ จึงทำให้เขาสามารถเพิ่มประสาทสัมผัสได้ ซึ่งเขาพยายามเรียนรู้เส้นทางการหมุนวนของทักษะเทวะนี้ บุ่ม ภาพร่างของทวยเทพได้เปล่งประกายแสงออกมา ก่อนที่จะปรากฏอาวุธมากมายนับพันชิ้นขึ้นมาในมือของอีกฝ่าย บุ่ม พันเทพฝ่ามือมายาได้เคลื่อนไหวออกไปพร้อมกับเบี่ยงหมัด กระบี่ ดาบ ฝ่ามือ และต่างๆนานาที่มันพุ่งเข้าใส่หลินเทียนด้วยพลังทำลายที่ร้ายกาจ หลินเทียนได้ขมวดคิ้วของเขาเอาไว้ด้วยดวงตาที่เป็นประกายออกมา พร้อมทั้งใช้ทักษะย่างก้าวสวรรค์เพื่อเบี่ยงหลบ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้เผชิญหน้ากับทักษะนี้ ซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นภาพร่างเทพที่หากเรียนรู้ได้ถึงจุดที่บรรลุแล้ว ก็จะทำให้สามารถสร้างอาวุธนับพันชนิดที่มีพลังทำลายไร้เทียมทานให้กับมันได้ ซึ่งเมื่อมองออกไปยังภาพร่างของทวยเทพที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้ว ก็จะพบกับอาวุธมากมาย ทำให้บอกได้ทันทีว่า นี่คือทักษะพันเทพฝ่ามือมายาที่อยู่ในขั้นสูงสุด เขาได้เบี่ยงหลบออกไป พร้อมทั้งพยายามสัมผัสด้วยเคล็ดวิชาหนึ่งวิญญาณสวรรค์ ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหลายต่อหลายครั้ง ไม่นานเวลาก็ผ่านไปกว่า สามสิบ นาที หลังจากนั้นก็ได้ผ่านไปอีกกว่า สอง ชั่วโมง ก่อนที่ดวงตาของหลินเทียนจะเป็นประกายออกมา ปรากฏภาพร่างทวยเทพพันฝ่ามือที่มีความสูงกว่า สิบ เมตร พร้อมกับแผ่กลิ่นอายที่น่าเกรงขามขึ้นที่ด้านหลังของเขา ดีมาก เขาได้พูดออกมาด้วยริมฝีปากที่ยกตัวขึ้น เขาใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เพื่อจับเส้นทางการหมุนเวียนของทักษะนี้ โดยที่เขาได้รับบาดเจ็บอยู่หลายครั้งอย่างช้าๆ ในตอนนี้ภาพร่างทวยเทพที่อยู่ด้านหลังของเขาไม่ได้เกิดจากทักษะการสรรสร้างสวรรค์อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือทักษะเทวะของตระกูลไปอย่างแท้จริง พลังฉีในร่างกายของเขาได้หลั่งทะลักออกมาอย่างบ้าคลั่ง ระหว่างที่เขาหมุนวนทักษะเทวะนี้ เพื่อทำให้ขนาดของมันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆกว่า สิบห้า เมตร ภาพร่างทวยเทพของเขาได้ก้าวเท้าและเหวี่ยงฝ่ามือออกไปท่ามกลางฟากฟ้า บุ่มบุ่มบุ่ม การต่อสู้อันดุเดือดได้ผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะสามารถทำลายทักษะเทวะพันเทพฝ่ามือมายาได้ ซึ่งเขาได้สูญเสียพลังงานไปมากมาย ทำให้เขาสามารถทำความเข้าใจทักษะนี้ได้ ถึงขั้นที่มีน้อยคนนักในตระกูลไปที่จะสามารถเทียบเขาได้ ดูเหมือนว่าการโจมตีที่ผนึกเอาไว้ในที่แห่งนี้ จะมีความสามารถช่วยเสริมสร้างเกี่ยวกับความเข้าใจอันลึกซึ้งของทักษะต่างๆของตระกูลไป หลินเทียนได้แต่คิดอยู่ภายในใจ เขาเป็นคนนอกที่ไม่เคยเรียนรู้ทักษะนี้ แต่กลับสามารถทำความเข้าใจทักษะเทวานี้ได้มากมายขนาดนี้ หากว่าให้ผู้เชี่ยวชาญตระกูลไปเข้ามา ก็คงจะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่ามาก แน่นอนว่านี่หมายถึงคนที่มีความสามารถในการเรียนรู้ระดับเดียวกันกับเขา แต่หากว่าต่ำกว่าเขา ก็อาจจะมีผลลัพธ์ที่ต่างออกไป พอไม่ต้องพูดถึงเรื่องทำความเข้าใจ แต่อาจจะต้องตกตายภายในสถานที่แห่งนี้ มันเป็นเพราะว่าพลังทำลายที่บรรพบุรุษรุ่นที่หนึ่งได้ทิ้งเอาไว้นั้น มันเรียกได้ว่าน่าสะพรึงกลัวเลยทีเดียว บุ่ม ทันใดนั้นเองที่เกิดการผันผวนที่ผสมผสานไปด้วยประกายสายฟ้าสีม่วงขึ้นอย่างรุนแรง จากสถานที่ที่อยู่ลึกเข้าไป หลินเทียนได้หันหน้ามองออกไป ก่อนที่เขาจะพูดออกมาด้วยดวงตาที่เป็นประกายว่า หรือว่าเจ้าหัวหมูนั่น มันกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างนั้นหรือ